ถ้าพี่ชอบคลิปผมอะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปถ้าไม่มีกำลังใจจากพวกพี่ก็คงไม่มีคลิปดีๆให้พวกพี่ได้ชมต่อไป อย่าลืมนะเว้ย กดดิรออะไรกดดิ
อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณแมนช่วงนี้อากาศเป็นไง อากาศมันร้อนใช่ไหมมันร้อนมากดูคุณดูบนฟ้า ฝนมาแล้ว วันนี้เราจะรีวิวท้าฝนกัน กับ เจ้ารถสองคันสองค่ายที่อยู่ตรงหน้าเราตรงนี้คือเจ้า น้องเล็ก ดูคาติเอ้ยไม่ใช่ <laughs> Rebel Honda อ่า Honda Rebel สามร้อยแต่งทรงอ่าแต่งทรง bobber แหมนึกว่าฮาร์เลย์นะ อ่ะ คันที่สอง ducati Diavel พันสอง อ่า มา จะบอกว่า รถทั้งสองคันเนี้ยทรงเนี่ยคล้ายๆกันเลยคันเป็นทรงแนวแนวฮาร์เลย์คันเป็นทรง cruiser นะ คันเครื่องพันสองคันเครื่องไอ้คันเครื่องสามร้อยโหคุณดูลมแรงฝนใกล้จะตกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องรีบเร่งแล้ว มาที่คันแรกกันก่อนเลยดีกว่าคันนี้เป็น Rebel สามร้อยปีสองพันสิบเจ็ด รถคันนี้แต่งมาเกือบทั้งคันแล้ว เริ่มจากด้านหน้าแฮนด์แต่ง ฝุ่น แฮนด์แต่ง <laughs> ครอบไฟครอบไฟหน้ามีแล้ว อ่า ปลอกแฮนด์กระจกแบบว่า จับด้านล่าง สว่างสว่าง ตรงใหญ่ๆแบบนี้นะพวกฮาร์เลย์พวกสาย bobber เขาชอบใส่กัน ท่อเนี่ยจริงๆเนี่ยท่อเนี่ยเป็น ออกแค่อันเดียวนะโดยดั้งเดิมแล้วแต่อันเนี้ยเจ้าของเก่าเนี่ย ได้ไปเชื่อมเชื่อมไหมพี่เชื่อมแล้วก็ม้วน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 แล้วก็เชื่อมเข้าตูดเข้าหัวทะลุออกปากออกข้าง <laughs> เอาเอาเป็นว่าท่อเนี่ยทำเป็นทรงฮาร์เลย์เลย และกระเป๋าท้ายมีแล้วกระเป๋าท้ายมีแล้ว ตัวแต่งปิดไฟท้าย เหมือนอย่างทรงพวกฮาร์เลย์ก็มีแล้วโช้คหลังก็เป็นโช้คหลังแต่งแล้ว ครอบถังก็เป็นครอบถังแต่ง อ่าครอบถังนี่ครอบถังแต่งทรงฮาร์เลย์เลยนะเดี๋ยวเราไปดูเรือนไมล์คันนี้กัน ว่าไมล์คันนี้เท่าไหร่อ่ะที่เปิดกุญแจอยู่ตรงไหนวะ แปดพันหนึ่งร้อยโอ้โหโคตรน้อย อ่ะ คุณดูเสียงคุณลองฟังเสียงดูเป็นไง บุบบับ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  อืม กับ Rebel สามร้อย ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เฮ้ยไม่ใช่นะตกใจกันใช่ไหมเปิดราคา หนึ่งหมื่น เนี่ย เก้าหมื่นห้าพัน บาท อ่า เก้าหมื่นห้าพัน บาท กับ Rebel สนใจติดต่อเข้ามาครับคันต่อไปกับเจ้า Ducati Diavel ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับคันนี้ก็มีของแต่งมา มากพอสมควรก็ถือว่ามีของบ้างอ่านิดหน่อยโดย จุดแรกเลย นี่ด้านบน ตัวปิดปั๊มคลัตช์ปั๊มเบรกแต่งอ่า กันล้มหน้าอ่า ท่อแต่งทรง เอส ซี คู่มีแล้ว ฝาถังน้ำมันแต่ง อ่ามีแล้ว กับตัวนี้นะครับก็ถือว่าพร้อมใช้งาน ตัวนี้เนี่ยขายเงินสดอย่างเดียวนะครับเพราะว่าปี สองพันสิบเอ็ด ไม่สามารถที่จะจัดไฟแนนซ์ได้แล้วนะครับตอนนี้ไปดูเรือนไมล์คันนี้กันครับ มันจะต้องตอนตอนนี้เนี่ยจะต้องใส่ PIN code นะ PIN code มีให้อ่ากุญแจมีแต่ผมขายราคา เดี๋ยวจะบอกว่าขายราคาเท่าไหร่ ไมล์คันนี้อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด กิโล อ่าเป็นไงเสียง แต่ผูเลยดูดาเล้าใจมาก อ่ะ กับเจ้า Ducati Diavel ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ย้ำ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทสองราคานี้เราทำให้รถพร้อมใช้นะครับผมพร้อมใช้งานเลย โอเค ถ้าสนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์หกสอง แปดสามห้า สองเจ็ดสี่สอง นะครับวันนี้กับผมนนท์ยิ้มหวานลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ